ในดินแดนแห่งหนึ่งที่แสนสงบสุข มีเมืองเล็กๆอยู่เมืองหนึ่ง มีนามว่า เอเธอร์ เป็นเมืองที่ผู้คนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ แต่ก็แน่นอน ความสุขมักอยู่กับเราไม่นาน
ท่านพระราชา
ณ ตอนนี้เงินในท้องพระโรงของเรามีมากมาย ข้าจึงเห็นควรว่าควรนำเงินส่วนหนึ่งมาซื้ออิชิตันแจกประชาชนเพื่อให้พวกเขาไปชิงรถเบนซ์กันนะท่าน
เราเห็นด้วยกับท่านนะ ฉะนั้นจงเอาเงินในท้องพระโรงไปแจกจ่ายให้ประชาชน บัดเดี๋ยวนี้
พระราชาพระราชา กำลังใหญ่นะขอรับดูเหมือนว่ามีคนจำนวนมากที่อยู่บริเวณนอกกำแพงเมืองหันมาทำร้ายด้วยกันเองฮะ ไม่ทราบสาเหตุด้วยและตอนนี้กลุ่มคนเหล่านั้นกำลังจะบุกประตูเมืองแล้วพะยะค่ะทหารของเราจะคงต้านไว้อีกได้ไม่นานแล้วพะยะค่ะ
ท่านพ่อข้าขอออกอาสาไปดูสถานการณ์เองนะครับท่านพ่อ
เจ้าจะไปหรือ ถ้าเป็นอย่างนั้นเจ้าจงพาองครักษ์และเหล่าทหารคอยไปคุ้มกันด้วย
รับทราบพะยะค่ะ
องค์ชาย ท่านมาช่วยพวกเราใช่ไหม
ใช่แล้ว
ท่านพาทหารมาด้วยหรือเปล่า
เปล่าข้ามาคนเดียว ไหนเจ้าลองบอกสถานการณ์อย่างละเอียดมาทีสิ
ข้าว่าท่านไปดูเองดีกว่า เพราะว่าข้าก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่เจ้าพอจะบอกข้าได้ไหมว่าพวกเจ้าเป็นอะไรกันทำไมถึงต้องทำร้ายกันเองด้วย เจ้า เฮ้ย เดี๋ยวเจ้าต่อยข้าทำไม เดี๋ยว เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ย zombie นี้มันเยอะเหลือเกินข้าทำไงกับมันดีเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้ข้าเชื่อฟังท่านพ่อแต่แรกก็ดี ไม่น่ามาคนเดียวเลย โอ้ย ไม่ไหวแล้วโว้ย ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย เจ้า เจ้า เจ้ามาได้ยังไงอ่ะ
องค์ชาย เดี๋ยวไว้คุยกันทีหลังนะ ตอนนี้ข้าว่าเราช่วยกันฆ่า zombie กันก่อนดีกว่า เอาดาบไปองค์ชาย
นั่นสิเนาะ เจ้าอย่าคิดว่าข้าอ่อนแอนักสิ เจ้าช่วยคุ้มกันด้านหลังข้าให้ด้วยล่ะ
และองค์ชายกับองครักษ์ก็ได้เอาเรื่องนี้ไปบอกแก่พระราชา
ท่านพ่อ ข้าและองครักษ์ขออาสาออกไปหาผู้กล้าเข้ามาช่วยปกป้องเมืองของเราไว้นะ
ข้าจะให้เจ้าไปก็ได้ แต่เจ้าต้องพาทหารหนึ่งกอง ร่วมเดินทางไปกับเจ้าด้วย
ท่านพ่อ ข้าคิดว่าแค่ข้ากับองครักษ์ก็พอแล้วท่านพ่อ ข้าว่าให้เหล่าทหารที่จะพาไปอยู่ปกป้องเมืองแห่งนี้พร้อมอพยพเหล่าชาวบ้านเข้ามาที่ปลอดภัยจะดีกว่า
งั้นเจ้าจงระวังตัวให้ดี คิดก่อนทำให้ดี และอย่ายึดติดกับความคิดของตัวเองมากนะ ส่วนเจ้าองครักษ์จงดูแลองค์ชายให้ดีล่ะ
รับทราบพะยะค่ะ
รับทราบพะยะค่ะ
และแล้วการผจญภัยขององค์ชายกับองครักษ์ก็ได้เริ่มต้นขึ้น
องค์ชาย ตรงนั้นน่าจะปลอดภัยดีนะ เราไปนั่งพักกันตรงนั้นดีกว่า
อ้าว ก็ดีเหมือนกัน ข้าเริ่มเหนื่อยแล้วล่ะ เฮ้ย โอ้ย โอ้เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
และในขณะที่องค์ชายติดอยู่ในท่ามกลางฝูง zombie นั้น ก็ได้มีนักดาบเดินทางผ่านมา แล้วได้ช่วยเหลือองค์ชายเอาไว้
ข้าขอบใจเจ้าที่ช่วยข้าไว้ เจ้ารู้ว่าคนพวกนั้นเป็นอะไรหรือไม่ ทำไมพวกเขาถึงจ้องทำร้ายคนอื่นล่ะ
อ้อข้าได้ยินมาว่าเมืองอื่นเขาเรียกเจ้าพวกนี้ว่า zombie พวกมันไม่ใช่มนุษย์ มันเป็นแค่ซากศพเดินได้ และคนที่ถูกพวกมันกัด ก็จะต้องกลายเป็นแบบพวกมัน ข้ารู้มาเพียงเท่านี้แหละ
อุตโตเรื่องเป็นอย่างนี้เองเหรอเนี่ย อ้อข้าลืมบอกไป ที่จริงข้าเป็นองค์ชายของเมืองเอเธอร์ ข้าออกมาตามหาคนไปช่วยปกป้องเมืองของข้า ข้าอยากจะชวนเจ้ามาร่วมปกป้องเมืองของข้า เจ้าสนใจจะไปกับข้าไหม
อืม ช่างเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจยิ่งนัก งั้นตกลงข้าจะร่วมเดินทางไปกับท่าน นี่เราต้องข้ามสะพานนี้ไปจริงๆเหรอ
<laughs> ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ
แต่ข้ากลัวความสูงนะ
โอ้ยเจ้ากลัวอะไรล่ะ ตามข้ามาเถอะ เอ้าท่านนักดาบ ท่านเป็นอะไรบ้างไหมเนี่ย
ขาข้าคงโดนระเบิดเข้าหละองค์ชาย
เฮ้ย นั่นเสียงอะไรอ่ะ
ช้าก่อนท่าน ข้าเป็นเจ้าเวทจากหมู่บ้านใกล้เคียงแถวนี้ ข้าได้ข่าวว่าที่เมืองใกล้ๆนี้มี zombie อาละวาดอยู่ ข้าคิดว่าข้าจะเข้าไปช่วยน่ะ
โอ้ เป็นเรื่องที่ดีมากงั้นเจ้ามาช่วยสหายของข้าก่อนได้ไหม ตอนนี้เขาบาดเจ็บจากระเบิดมา
ได้สิ พาเขานอนลงก่อนนะ
โอ้ ขอบใจเจ้ามากนะที่ช่วยรักษา เราอยากบอกว่าอาณาจักรเรานี่แหละที่โดน zombie เหล่านั้นบุกเข้ามา ตอนนี้ข้ากำลังหาพรรคพวกเพื่อไปปราบปรามมันอยู่ เจ้าสนใจร่วมเดินทางไปกับเราด้วยไหม
ได้เลย ข้าก็ต้องการกำจัด zombie พวกนั้นให้หมดไปเหมือนกันแหละ องค์ชาย เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ข้าได้ข่าวมาว่าตอนนี้มีฝูง zombie กลุ่มหนึ่งบุกเข้าไปในตัวเมืองของท่านได้แล้วนะ ข้าว่าพวกเราคงรีบไปกันดีกว่า
เฮ้ยจริงเหรอนักเวทเฮ้ยแย่แล้วนักดาบท่านหายดีแล้วใช่ไหมเราได้ออกเดินทางเข้าเมืองกันสักที
ตอนนี้ข้าไม่เป็นอะไรมากแล้วล่ะองค์ชาย เรารีบไปกันเถอะ
ในระหว่างที่ทั้งสามคนเดินทางกลับไปที่เมือง ทันใดนั้น
เฮ้ พวกท่านตรงนั้นเหมือนมีคนนอนอยู่นะ
เฮ้ย นั่นข้าคงตาฝาดไปแน่ๆองครักษ์ท่านองครักษ์
ทั้งสี่ก็ได้บุกเข้าไปในเมือง
ดูเหมือนว่าเมืองเราจะโดนตีไปมากแล้ว ทั้งนักเวททั้งนักดาบท่านจงไปซ่อมประตูเมืองซะ ส่วนองครักษ์กับข้าจะไปช่วยประชาชนแล้วก็ปราบ zombie ที่เหลือซะ ยา เอ้า องครักษ์เจ้าไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นล่ะเจ้ามาช่วยข้าสู้หน่อยสิข้าเริ่มไม่ไหวแล้วแหละมันเยอะมากเลย
ท่านนี่มันตายยากตายเย็นจริงๆ ตอนแรกข้ากะว่าจะไม่ฆ่าท่านด้วยมือของข้าเองแล้วแท้ๆ แต่แผนการยึดครองโลกของข้านั้นมันจะสำเร็จลงไม่ได้ ถ้ายังมีท่านอยู่ ข้าคงต้องขอฆ่าท่านด้วยตัวของข้าเองแล้วแหละ ตายซะเถอะองค์ชาย
นี่นี่อย่าบอกนะว่าเรื่องพวกนี้เจ้าเป็นคนอยู่เบื้องหลังทั้งหมด
ใช่แล้ว <laughs> เจ้าไม่รู้ตัวเลยสินะ ตอนระเบิดที่บ้านนั้นก็เป็นฝีมือของข้านั่นแหละ
เจ้า เจ้าหลอกข้ามาตลอดไอ้หัวเกรียน
ในที่สุดโลกใบนี้ก็ตกเป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียว โลกใบต่อไปจงระวังข้าไว้ให้ดีๆ
หนึ่งสองสาม
เอ้าเฮ้ยไม่ย่อว่ะ
เฮ้ย อันนี้โอเค อันนี้โอเควะ
เฮ้ยเราไม่ย่อ
อ๋อแต่ไม่ย่อใช่ไหม
ช้าไปปะ
เออ
เอาใหม่วะ
เอาใหม่นะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
สองสาม
เอ๊ะ
เย้
คัดคัดคัด
บอยพิงครับ